แล้วเท่าที่ดูเนี่ยคุณวิชัย มองข้ามสองประเทศที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราทั้งๆที่คุณวิชัยก็เคยมีประสบการณ์มาก่อนอย่างกัมพูชาอย่างเงี้ย เวียดนามเนี่ยไม่สนใจเลยเหรอ
จะเล่าให้ฟัง
เออ
ว่ายุคที่เป็นหนุ่มเนี่ยก็มีความคิดว่า
เออ
พ่อเสื่อผืนหมอนใบก็มาแล้วโตได้
อ่าฮะ ครับ
ให้กูก็น่าจะทำได้
เออ
เหิ
ครับ
มเกิม
อ่าฮะ
นะมีเงินอยู่หน่อยนึง
อืม
มีทุนอยู่หน่อยก็ ตอนแรกก็ไปตะเวนเที่ยว
ครับ
ไปเวียดนาม
เออ
อันนี้ย้อนไปเมื่อ 40-50 ปีก่อน
ครับ
ไปเวียดนามคงมีธุรกิจให้เราทำได้เยอะประชากรเยอะกว่า
อืมอืม ครับ
เราคิดพื้นๆเราก็คิดอย่างนี้
อ่าฮะ
แต่พอลงสนามบิน
อืม
อยู่หนึ่งคืนเรารู้เลย
อืม
เพราะว่า อันนี้พูดถึง50ปีก่อนนะ
ครับครับ
ขอโทษไม่ได้ว่าเขา
เออไม่ได้ไปบัฟเขาอ่าฮะ ครับ
นอนโรงแรมออก
เออ
พอเช็คอินโรงแรมเสร็จเราออกมาจากโรงแรม
ครับ
เด็กตัวเล็กๆอ่ะ5 ขวบ 6 ขวบขายหนังสือพิมพ์
อืม อืม
newspaper newspaper
ครับ
แล้วมันแตะกระเป๋าเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปึ๊ก ปากกาเราไปละ
เออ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 ครับ
ปากกาเราไปละ
ครับครับ
เรากว่าจะรู้ตัวอ้าวกูจะเขียนหนังสือไม่ได้เขียนนะ
<laughs> อ่าฮะ
มันใช่เพราะว่าหนังสือพิมพ์มัน
อ่า
มีแทรกแผ่นเหล็กบางๆช้อนจึ๊กมันช้อนเราไปเลย
ครับ อ่าฮะเออครับ
นะ
<laughs>
เดินตามถนนดูอะไรเพลินๆอยู่คนขี่คน
เออ <laughs>
ลากจักรยานมา
อ่าฮะ
พบเราเดินอยู่ปกติผมเป็นคนที่ป้องกันนะ
อ่าฮะอ่า
เงินผมก็แบ่งเป็น4 ส่วน
<laughs> ครับ
ส่วนหนึ่งผมใส่กระเป๋าคาดเอวเหมือนเข็มขัดน่ะ
อ่า ครับ
อยู่ข้างใน
ฮะอืม
วางกระเป๋าล่างกระเป๋าบน
อืม
คือรู้ว่าอาจจะเจอ
อ่าอ่า
เรายังมีเหลือ
อ่า
เรายังมีเหลือให้ใช้
ครับไม่หมดตัว
ไม่หมดตัวถ้าไว้กระเป๋าเดียวนี่หมดก็คือหมด
<laughs> ครับ เออ ครับอ่าฮะอืม
ใช่ไหมฮะ เราก็ป้องกัน
ครับ
ระหว่างเดินดูตามถนน
อ่าฮะ
ดูแผงขายของอะไร
ครับ
จักรยานมัน
เออ
ก็ชนศอกเรา
ครับ
ในวินาทีนั้นเราสมองเราเตือนละ
อืม
เฮ้ยมันกำลังจะเอาเราละมันมาชนเราเล่นๆนะใช่ไหม
<laughs> ครับ อ่าฮะ
สองมือกด
อ่าอ่าฮะ
ข้างบนมันเอาไปอีกแล้ว
โอ้ โหสุดยอดสุดยอด
สรุปว่าเฮ้ย
เออ
เมืองนี้ มีแต่
<laughs> นักแสงนักแสงนักแสง
มีแต่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่นักเขาเรียก สงครามเขาม
เอีอ
ตัวเขาเรียกอะไรไม่รู้สับแสงที่ฟังแล้วหัวเราะขำ
เออ
นะฮะ
ครับ
คือมัน
เออ
พอตุ้มเดียวทุกคนจะกระจายมีหนาม ม
เออี
ไผ่มี
อ่าฮะ
อะไรกระโดดหมดไม่มีใคร
อืม
รอใครอ่ะ
ครับอ่าฮะ
คอมมานโด
อ่า
พูดง่าย5 ขวบยัน60 คอมมานโดทุกคน
อ่าฮะ เออ
เฮ้ยกูอยู่ได้หรือเปล่าวะ
ครับ
คิดแค่นี้ถ้าจ้างมาทำงานนี่กูอยู่ได้หรือเปล่า
<laughs> อ่า <laughs>
ถ้าจะทำอะไรใช่ไหมฮะก็เป็นที่มาของการว่า
อ่าฮะ เออ อืม
เอ๊ะ ถ้าซื้อขายอย่างเดียวล่ะไม่ลงทุน
เออ
ใช่ไหมฮะก็คุยไปคุยมาเพื่อน
ครับ
ก็บอกเอ้ยผมไปซื้อไม้
อืม
แล้วเป็นไงมั่ง
อืม
เขาบอกว่าโอ้ผมต้องไปตรวจทุกอย่างเองนะเนี่ยก่อน2
เออ
วัน 3 วันเนี่ยผมไปเช็คเลยแล้วก็มัดเป็นชุดๆสมมติว่าไม้หน้า
อืม
5หน้า4
ครับ
เป็นแผ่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 นเนี่ยมัดเนี่ย
อืม
จองเงินเรียบร้อยจ่ายเงินเรียบร้อย
ครับ
บ่ายนี้ลงเรือ
อ่า
ใส่เรือเสร็จแล้ว
เออ
กลับไปนอนโรงแรมแล้วพรุ่งนี้เช้า
ครับ
ก็บินกลับได้
อ่าอ่า
เพราะเรือมันพรุ่งนี้เช้าออก
ครับอืมฮึ
นะฮะ มาถึงกรุงเทพเขาบอกว่า
ครับ
ไอ้ไม้ตรงกลางที่คัดไว้สวยเนี่ยมันโดนถอดไส้หมด
โอ
เหลือบนเหลือ้ล่างแล้วมันก็ยัดอะไร
เออ
ไม้ที่คุณภาพรองเข้ามา
ครับ
เขาบอกกูเจอแต่อย่างนี้กูไม่รู้จะทำไง
เออเคลมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ก็มันมาถึงแล้วอ่ะ
เออ อ่าฮะ
แล้วเจอกับตัวเองที่เขมร
อ่าฮะ
อันนี้นี่เวียดนาม
ครับ
เป็นอย่างนี้เมื่อ 50 ปีก่อนแต่วันนี้พวกนี้ไม่มีแล้ว
เออ ครับ ใช่ใช่
ใครทำอย่างนี้โดนยิงเป้าแน่
เออโดน เออ
ระบบเขาเป็นอย่างนั้น
ครับอืมฮึ
นะฮะ ทีนี้ ประเทศใหญ่เฮ้ยไม่ไหวเว้ยไม่เอา
อืมอืม
ก็มาเอากลางๆก็พอเดินสายกลางดีกว่า
อ่าฮะ ครับ
<laughs> ก็มาเขม
<laughs> ครับ
ร เราก็นึกว่า ยังคุยกันได้เพราะเราก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่
อืมอืม
พาไปนู่นพาไปนี่
ครับ
นะฮะ
อืม
พอจองปุ๊บวางเงิน1 ล้าน
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผู้ใหญ่คนมาบอกว่าเฮ้ยต้องอีก1 ล้านนะเพราะว่ามีลูกพี่หลายคน
โอ้ ไม่จบคนเดียวไม่จบหยอ
อย่าไปเอ่ยชื่อ
เออเออเออ
พี่ที่ใหญ่ที่สุด
ครับเออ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 
ว่าเอ้ยนี่คนละพวกกันนี่พวกอัวแต่สัมปทานอันนี้อัวมีเอี่ยวครึ่งหนึ่งกับเขาก
ครับ เอออยู่ในเขตวัวเอ็อ
แปลว่าต้องแบ่งสองต้องจ่าย 2 เท่า
ครับ ครับเออ
และไอ้คนไทยคนอื่นที่โดนแบบเราเงี้ยมันน้ำตาร่วง
เออ ครับเออ
พี่ผมมาก่อนนะให้ผมนะ
เออ เออฮะ
เนี่ยแล้วเราก็เจอแต่ไอ้เรื่องแบบเนี้ยแต่สรุปก็คือความหิ
อืม อ่าฮะ
วทำให้คนมัน
อืม
อาการมันอย่างนี้
ครับเออฮะ ก็เลย
นะเพราะเราก็ประเมินว่าเอ้ย เห็นมันหิวจัด
เออ
เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ ปวดหัว
อืมอืม
มีของให้ขายให้ก็จริง
ครับ
แต่ว่า นึกแล้วแบกไปแบกมาเราไม่คุ้มอ่ะขนไปขนมา
อืม อ่าฮะ
เพราะมันเบี้ยใบรายทางหมดสมัยนู้นยังมีเขมรแดงเขมรเขียว
อ่า ครับอ่าฮะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชิญผมไปเลคเชอร์
อืม
เรื่องว่าเข้าไปทำธุรกิจยังไง
ครับ
เพราะสมัยนู้นผม
เออ
ได้ทำเรื่อง
เออฮะ
สั่งซื้อมอเตอร์ไซค์ second hand จากญี่ปุ่น
ผ่านเขมร
นะฮะ
เออ
ผมสั่งซื้อเคาะเทเล็กนะเทเล็กคุณยังพอเคยได้ยิน
ครับครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าอายุน้อยกว่าคุณจะไม่รู้จักอะเทเล็ก
คอเทเล็กนะฮะ
ผมว่ามีเทเล็กผมก็เคาะ
เออ
สั่งซื้อญี่ปุ่นแล้วก็เปิด LC เอาเงินไป
ครับ
บอกว่าช่วยหามอเตอร์ไซค์ 50 cc 1 ตู้
อืมอืม
รถเก่า
ครับ
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยส่งบะหมี่เกี๊ยว
อืมอืม
ใช้ปีหนึ่งแล้วทิ้งเลยเขาไม่ซ่อม
ครับ อ๋อ
ค่าซ่อมมันแพงกว่าเขาก็ทิ้งเลย
ครับ เออ
เนี่ยกว้านในพวกนี้ให้ผมหน่อยตู้หนึ่ง
อ่าฮะ อืม
คิดเท่าไหร่เราก็จ่าย
ครับ เออ
มาแล้วไปลงที่สิงคโปร์นะ
ครับ
เพราะเข้าเมืองไทยไม่ได้
เออ
เข้าเมืองไทยภาษี 300% 200% แล้วก็สินค้าแบบนี้ส่งไปประเทศคอมมิวนิสต์ไม่ได้
เออ อ่า
เพราะเป็นยุทธปัจจัย
โอ้ครับ
มันขึ้นกับยุทธปัจจัย
อ่าฮะ
ห้ามออกนอก
อ๋อเออ
เข้ามาเสียภาษีแล้วไม่ให้ออกนอกแล้วเป็นรถ second hand เก่าๆ
ครับ
เจ๊งแน่นอน
เออ
ก็ บอกมันบอกเฮ้ยขนจากญี่ปุ่นแล้วใส่คอนเทนเนอร์แล้ว มาที่สิงคโปร์
สิงคโปร์
ฮะ
อ่าฮะ
มาสิงคโปร์แล้วเราก็บินไปสิงคโปร์มีเพื่อนทางนู้นบอกเฮ้ยมึงออกตั๋วให้กูใหม่ใบ
ครับ อืมอืมอืม
นะเราก็เช็คเอามอเตอร์ไซค์ทุกออกจากตู้คืนตู้
เออ ครับ
ที่ท่าเรือนั่นก็เรียงอย่างนั้นนะเอาลูก่น้องไปนั่งเรีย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 งแล้วก็
อา
เอาน้ำมันก๊าซนั่งเช็
ครับ
ดเลขแคสซีเลขเครื่อง
เออ อ่าฮะ
เพื่อทำบัญชีใหม่
อ่า
ว่าผม import จากสิงคโปร์นะ
อ๋อ
ผมไม่ได้ import จากญี่ปุ่นนะ
จากญี่ปุ่นอ่าฮะอ่าฮะ
เพราะตรงนี้มันมีเรือโป๊สิงคโปร์เข้า
อ่าอ่าสถานีต้นทางเป็นสิงคโปร์ครับ
เปลี่ยน
อ่าฮะ
มันเป็น tactic
อ่าครับครับ
ค้าอย่างเงี้ย
เออเออฮะ
โอ้แต่ก็เหมือนโจรสลัด
อืม <laughs>
เราเองก็
อ่าฮะเออ
โอ้โห
ครับแล้วก็เอาโหลดเข้าเมืองไทย
ไม่
ไปเขมร
เข้าตรงนี้แล้วมันมีกองทัพมดขี่ข้ามไปขายเวียดนามราคาดีมาก
โอ้โอ้โห
ยุคนู้นเป็นอย่างนี้
โอ้โห
เวียดนามไม่มีทางเชื่อมโยงกับใคร
ครับ
อเมริกันปิดตาย
อ๋อจากสิงคโปร์ไปเวียดนามเลย
ไม่ใช่ไปเขมรก่อน
อ๋อแล้วก็ข้ามขับข้ามอ๋อ
แล้วกองทัพมดเขมรมันก็เอาไปขายต่อ
อ๋อโอ้โหนี่สุดยอดจริง
แล้วมันใช้เองด้วย
อ่าฮะ ครับ
เราก็เห็นเชิงการค้าของเขาเป็นอย่างนี้
เออ
ก็เป็น มันเหมือนโจรสลัดน่ะ
ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ธุรกิจ เนี่ย
นะอันนี้
ผ่านมาโชกโชนมากเลย
โดน
อ่าฮะ
ซื้อล็อตที่หนึ่งโอ้กำไรดีเว้ย
ครับ
ให้ราคาดีเอาใหม่เอาอีกตู้พอตู้ที่สองเดินทางไปถึงปุ๊บ
เออ เออ <laughs> อ่าฮะ
กลางคืนมันต้องไปรอเรือมันจอดรอเช้าแล้วก็บินไป
อืม ครับ อ่า
พอบ่ายปุ๊บไอ้ผู้ซื้อ มันมาถึงมันก็โวยบอกว่าศุลกากรบอกว่าเนี่ยของคุณเนี่ยไม่เรียบร้อย
ครับ อ่า
ไม่เรียบร้อยไง ไฟหน้าหายแบตเตอรี่หายทุกคันไม่มีคันไหนสมประกอบ
โอ้ไม่เคยสมบูรณ์เลยเออ
ไม่มีสมประกอบเลยก็เป็นเศษน่ะ
โอ้ โอ้โห
เข็ดเลิก
โอ้ โอ
เราไปเหยียบขาคนค้าเก่าที่เขาค้า
้ อ๋อ อ๋อมันมีคนทำอยู่ก่อนแล้ว
มันมีคนทำอยู่แล้วเราก็นึกว่าเราง่ายเรามีเทเลงเรามีตังจ่ายก็
เออ เออ อ่าฮะ
จบที่ไหนได้
อ่าฮะ อ๋อไปเจอเจ้าพ่อ
ไปเหยียบขาเขา มันก็แกล้งเราเขาเรียกพวกแมวน้ำ
<laughs> โอ้โห อ๋อ
เฮียวิชัยไม่รู้จักแมวน้ำเหรอ
เออ
มึงอะไรมามึงก็หายหมดนะ
เออ
เขาก็ถอดเกลี้ยง
เออ โอ้โห
ก็เลิกเจ้า
เออ <laughs> กำไรมาตู้หนึ่งเจ๊งไปอีกตู้หนึ่งเออ
อันนี้กำลังพูดถึง ประเทศใหญ่ประเทศกลางประเทศเล็กที่คุณถามว่า
เออ อืม
เดินไง
เออเออเออ
พอโดนสองเด้งแล้ว
ครับ
เลิกคิดแล้วช่องประเทศนี้กูไม่ไป
อ๋อ
ยุคนู้น
ครับเออฮะ
ไม่ไป
อืม
เอาประเทศเล็กดีกว่า
ยุคนี้เริ่มคันบ้างอย่างฮะ
เข็ดไม่ใช่คันมันเข็ด
<laughs> เออเออเออฮะอาจจะ
ก็เป็นที่มาของการที่ ในแต่ละยุคเนี่ยมันมีข้อดีข้อด้อย
อืม
เราไปถูกเวลาไม่ถูกเวลา
ครับใช่
แต่ของผมนี่ผมประเมินแล้วว่าผมไปเร็วเกินไป
เออ อ๋อ
ไปก่อน 30-40 ปี
ครับ
มันก็ไปเจออุปสรรคประเภทที่
อืม
ธรรมชาติไม่ใช่เราอ่ะ
อืมอ่าฮะ
จะให้เราไปถือปืนเป็นกองโจรไปข่มแล้วเพื่อใช้ธุรกิจผ่านเนี่ยเราทำไม่เป็น
อืม เออ อ่าฮะ เออ
เราไม่กล้าทำ
อ่าฮะ ครับ
แต่ของเขาเป็นอย่างนั้นยุคนั้นเขาหิวอ่ะ
อืม อ๋อ เออมันต้องอยู่กันอย่างนั้นอ่าฮะ
นะฮะ
ครับเออ
ผมถึงบอกว่าเดินทาง จากพนมเปญมาออกอรัญ
ครับ
นะ เดินทางกับรถ10
อืม
ล้อกับลูกน้อง
ครับ
ขนของ
อืม อืม
กลางคืนเมื่อไหร่ถึงเขมรเขาบอกห้ามถาม
เออ อ๋อเอ้า ทำไมฮะ
เนี่ยเดินทางกับเขาเนี่ยเมื่อไหร่ถึงห้ามถาม
เออ
เดี๋ยวถึงแล้วก็รู้เองเพราะมันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ถึง
เออ เออ
อุปสรรคมีอะไรบ้าง
ครับแล้วต้องตีตั๋วมาเป็นระยะระยะลายทางเลย เออ
ในยุคที่เขมรแดงอยู่ยังมีอย่างนี้
ครับเออฮะ
นะฮะ ต้องผ่าน
เออ
ด่านที่มีป้อมปืนตรงนี้ปุ๊บต้องจ่าย
อืม อ่าฮะ
เพราะว่ารัฐบาลเขามีรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาสดๆใหม่ๆแต่ไม่มีปัญญาส่งเงินมาให้
อ่า ครับ
เขมรแดงเขมรเขียวมัน
ต้องหากินกันเอง อ่าฮะ
กันกันไปกันกันมานะ
เออ อ่าฮะอืม
ฮะ ให้เราคนค้าขายกลางวันเดินทาง
อืม
กลางวันคือเขมรเขียวกลางคืนคือเขมรแดง
อ่าฮะเออ
อาจารย์มหาวิทยาลัยถามผมบอกเฮ้ยแล้วเขมรแดงมันอยู่แถวไหนบ้างผมบอกก็อยู่ตอนพระอาทิตย์ตกดิน
สนุกดี
อาจารย์ก็งงบอกกลางคืนมันไม่อยากไปไหน
<laughs> อ่า อ่าฮะ
เพราะมันไม่มีหลักประกัน
ใช
ก่ลางวันมันยังเห็นกันแต่มากก็จ่ายก็ถือว่าโอเคนะกูขอทางผ่าน
อ่าฮะ ครับอืม เออ อ่าฮะเออก็เลย
โอ้ชีวิตนี่มันมาก
ก็เลยสรุปว่าเลี่ยงดีกว่าประเทศพวกนี้อ่าฮะ
เราไม่เหมาะ
อืมอ่าฮะ
เพราะว่าเราเรียนนอกเรียนสากลมา
ครับ
แล้วเราจะมาทำงานแบบสากลนี่เราไปไม่รอดไม่มีทางเดิน
ไอ้แบบนี้ไม่ใช่สากลนะ
ก็ถึงบอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยบอกไปไงวะ
เออในตำราไม่มีนะ
เพราะตอนนั้นยามาฮ่า
<laughs> อ่าฮะ
อยากจะค้าเห็นผมค้า
อืม
อาจารย์เขาได้ยินว่าผมค้ามอไซค์ที่เขมร
ครับ ครับอ่า
นะข่าวลือมันเร็วมาก
เออ อ่าฮะ
ก็ จองตัวผมไปพูด
เออ
นะเขาก็ระดมนักขายของยามาฮ่ามาฟังว่ามึงไปไงวะ
เออ ครับ
กูจะไปขายยามาฮ่ามั่ง
<laughs>
ก็เป็นเรื่อ
เออ
งเล่าที่อดีตมันมีสิ่งที่แปลกแต่มันก็น่าขำอ่ะ
อ่าฮะ
เราไปได้อย่างไง
ครับ